นั่งสมาธิทำจิตให้สงบ ถ้าเราดูลมหายใจ กับพุทโธด้วยก็อาจจะสับสนก็ ภาวนาพุทโธ ในใจอย่างเดียวก็ได้ไม่ต้องดูลม หรือว่าเราจะ ดูลมหายใจอย่างเดียว ไม่ต้องบริกรรมก็ได้ อันนี้แล้วแต่ นิสัยแต่ละคน บางคน ดูลมด้วยพุทโธด้วยก็สับสน ก็มี บางคนนั้นดูลมแล้วยังมีความคิดอยู่ก็ใช้พุทโธ ช่วย ให้ความคิดน้อยลง หรือดูลมหายใจแล้วก็พุทโธก็ยังคิดมาก ก็ไม่ต้องดูลมหายใจท่องในใจเลย พุทโธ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 เร็วๆไม่ให้ความคิดอย่างอื่นเข้ามาแทรก เมื่อความคิดอย่างอื่นไม่มีแทรกแล้วเราก็ผ่อนลงมา พุทโธไม่ต้องเร็วมาก ถ้ามีความคิดเข้ามาอีกก็พุทโธเร็วๆอีก อันนี้เป็นอุบายวิธีทำจิตให้สงบ เพราะว่าถ้าจิตเรา มีความคิดเนี่ย แล้วสติเราตามไม่ทัน เราจะไม่มีความสุข ทุกคนก็ปรารถนาความสุขมานั่นแหละ ตั้งแต่เกิดขึ้นมา เราก็ต้องการความสุข แม้ว่าอยู่ในครรภ์ก็ตามนะเราก็ต้องการ ความสุขเหมือนกัน ต้องการอาหารที่ดีๆที่ถูกกับอนามัยของเรา ถ้าแม่ทานอาหารเผ็ดเข้าไปลูกก็ดิ้นก็ได้ นะลูกก็ รับรู้ในสารอาหารไปด้วย มีความทุกข์ไปด้วยแสดงว่าร่างกาย ต้องการความสุขใจต้องการความสุข ถ้าเกิดขึ้นมาเด็กๆก็นอนแบเบาะแล้ว ก็ต้องการความสุขเหมือนกันน่ะ ต้องการช่วยเหลือตัวเองได้ ต้องการ คลานต้องการเดินต้องการ ช่วยเหลือตัวเองแต่ว่า ยังช่วยไม่ได้ เมื่อมีความทุกข์เกิดขึ้นมาก็ไม่แต่ร้อง นะหิวก็ร้องละ ส่งเสียง คือต้องการที่จะแก้ความทุกข์ อุจจาระมาปัสสาวะมาก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ก็ต้องการแม่มาช่วยก็ร้องอีกเพราะฉะนั้นเด็กนี่ก็ส่งภาษาก็คือ การร้องเรียก ผู้ที่ใกล้ชิด ก็คือแม่ก็มีความฉลาด ว่าถ้าลูกร้องขึ้นมานี่ต้อง รับความช่วยเหลืออย่างไรแม่ก็ดูออกสังเกตนั่นก็เป็นความรู้สึกเป็นสายใย ที่มีต่อลูกนั่นเองอ่ะ ก็จะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกของเรา มีแมลงมากัดไหมมียุงไหม หนาวเกินไปไหมหรือร้อนเกินไป สัมผัส ไม่ดี เพราะว่าโรคเกิดขึ้นมากับผิวพรรณก็ยังอ่อนอยู่ เด็กก็ต้องการความช่วยเหลือจากแม่เป็นหลักทีเดียว พ่อก็หาเลี้ยงชีวิตหรือทุกวันนี้สังคมก็จะเปลี่ยนไป ก็ต้องทำงานทั้งพ่อทั้งแม่ก็ต้องมีคนเลี้ยงที่ดูแล คนเลี้ยงก็ต้องมีจิตใจเมตตากรุณา เด็กน้อยๆก็ถึงจะมีความสุขขึ้นมา นั่นมาเป็นเด็กอนุบาลล่ะก็เริ่มจะต้องเข้า เรียนก่อนอนุบาลละ ต้องเริ่มเรียนแล้ว ส่วนภาษานี่ก็คงจะพูดกันได้แล้วนะเกิดมาสักขวบหนึ่งก็เริ่มจะพูดกันละ เพราะว่าเขาเรียนภาษานี้มาตั้งแต่ อยู่ในท้องแล้วเป็นความรู้สึก ที่ พ่อแม่พูดกันได้ยินเสียง เป็นความรู้สึกขึ้นมาเกิดขึ้นมาไม่นานอ่ะ จะเป็นเด็กฝรั่งเขาก็พูดภาษาอังกฤษได้ เด็กไทยก็พูดภาษาไทยได้เด็กประเทศไหนก็พูดภาษานั้นได้ตามพ่อตามแม่ นะที่สอน ก็จะต้องเริ่ม เข้าโรงเรียนเพราะว่า ถ้าไม่เรียน ไม่มีความรู้ ก็จะเอาชีวิตรอดไม่ได้ในโลกนี้ ไม่สามารถประกอบอาชีพได้ ต้องมีความรู้อย่างใดอย่างหนึ่งนั่นแหละ ก็เริ่มเข้าโรงเรียนเรียนหนังสือ นะก็ปรารถนาที่จะมี ความสุขนั่นเองในชีวิตเนี่ย มาเริ่มคลานได้ก็ดีใจเริ่มเดินได้ก็ดีใจ เห็นไหมเด็กๆเนี่ยมันจะชอบวิ่งละ จะชอบอยากจะวิ่ง เพราะว่าอะไรเพราะว่า กว่าจะเดินได้มันนานเหลือเกินมันทุกข์เหลือเกิน นะ ลำบาก เราก็เรียกว่าให้ยืนนิ่งๆก็ยืนไม่ค่อยได้ก็ล้มอีกล้มลุกคลุกคลานนะ พอเดินมาได้บ้างขามันเริ่มแข็งบ้างเด็กก็อยากจะวิ่ง การวิ่งก็เป็นการสร้างเสริม การพัฒนาให้เด็ก โตเร็วโตขึ้นนั่นเอง พ่อแม่ก็ต้องส่งเรียนหนังสือเพราะว่า มีความรู้มีวิชาจะได้ หาทรัพย์มาเลี้ยงชีวิตตัวเองได้พึ่งตัวเองได้นั่นเอง เห็นได้ว่าเริ่มตั้งแต่เด็กเนี่ยทุกคนก็ แสวงหาความสุขแต่เราก็วิ่งไล่หาความสุข กันอยู่เรื่อยๆนะ มาเรียนจบแล้วก็คิดว่าเราจะมีความสุขสักทีนึง เป็นเด็กก็มีความทุกข์หลายอย่าง อยู่ในการปกครองของพ่อแม่ เราก็ต้อง ทำตาม ขัดใจก็ไม่ได้ ขัดใจก็ถูกตีบ้าง ถูกด่าถูกว่าบ้าง เพราะว่ายังหาเลี้ยงชีพตัวเองไม่ได้ ยังไม่มีเงิน ที่จะเลี้ยง ชีวิตของตัวเอง ต้องพึ่งคนอื่นก็เป็นความทุกข์นะ อยากจะเป็นอิสระ เมื่อเป็นอิสระขึ้นมาเอาเรียนจบ ประถมเรียนจบ มัธยม เรียนจบปริญญาตรีอีก ก็สบายแล้วฉลองกันมีความสุขละ แต่ก็เริ่มต้นมีความทุกข์ในการแสวงหาการงานอีก เมื่อได้การงานแล้วการงานที่ไม่ดีก็ยังมีความทุกข์อีก ก็หางานที่ดีๆอีก ก็คิดว่าจะมีความสุข มันจะจบลงสักทีหนึ่ง แต่แล้วเราก็ ต้องมีครอบครัวขึ้นมาอีก มันก็ส่งต่อมาจากรุ่นพ่อแม่อีกแล้ว เราตัวคนเดียวอยู่คนเดียวก็ไม่มีความสุขอีก ก็คิดว่า มีเพื่อนมาอีกสักคนหนึ่งก็คงจะมีความสุขขึ้นมา อยู่คนเดียวมันก็จะ เหงาเหงาอะไรอย่างนี้นะ มันทุกวันนี้คนไปถูกกักตัวก็ ควอรันทีน 14 วัน ด้วยโรคโควิด ก็หงุดหงิด ไม่สบายเพราะไม่เคยอยู่กับความสงบความเงียบละ ในชีวิตทั้งชีวิตก็ไม่เคยถูก กักตัวขนาดนี้ คราวนี้มาอยู่คนเดียวมันเหงาก็มาก็หาเพื่อนมาอีกหนึ่งคน ผู้ชายก็หาภรรยา ผู้หญิงก็หาสามีขึ้นมาอีก อยู่ไปสองคนก็มีความสุขดีแล้ว ก็เริ่มคิดว่ามีลูกอีกสักคนก็จะมีความสุขอีก ก็มีลูกกันขึ้นมาคนหนึ่งสองคน ทุกวันนี้มีหลายๆคนอย่างสมัยก่อนนะ9 คนพ่อแม่เลี้ยงได้ เดี๋ยวนี้3 คนพ่อแม่ก็เลี้ยงไม่ไหวนะ สังคมปัจจุบัน สังคมที่แข่งขัน เด็กเล็กๆไม่มีเวลาเล่นอะไรหรอก ต้องเรียนพิเศษกันนะ งั้นมีลูกมากก็ไม่ได้ จึงว่ามีลูกมากจะยากจนเหมือนกันนะ เพราะว่าเราจะส่งให้ลูกเราเรียนดีไปหมดทุกอย่างเลยนะ มันก็เป็นอย่างนั้น ส่งสูงขึ้นไปจนว่าลูกของเราก็ไปเรียนอินเตอร์อย่างนี้ ก็ใช้จ่ายก็ประมาณมาก ถ้าตามธรรมดาธรรมดา ลูกเราเรียนพอดีพอดี สอบก็ไม่ต้องได้ที่ดีที่สุดก็ได้ กลางกลางๆ ไม่ต้องต่ำมากนัก หรือไม่เป็นไรสอบได้ ทุกปีก็ดีแล้วไม่ตก ความกดดันก็น้อยเหมือนกัน แต่ว่าการงานเขาก็ต้องได้ มีเกรดที่ดีเหมือนกันนะต้อง2จุดเท่าไหร่ขึ้นไปนะ 2.5 2.7 เขาถึงจะพิจารณารับ เพราะฉะนั้นอย่างน้อยก็ต้อง 2.7 ขึ้นไปซะก่อน อย่างนี้เป็นต้น ถึงจะไม่ถึง3ไม่ถึงเกียรตินิยมก็ไม่เป็นไรนะ ก็สามารถทำการงานได้ หาเลี้ยงชีวิตได้ หาเลี้ยงครอบครัวได้ หาเลี้ยงกับบุตรภรรยาได้ แล้วทุกวันนี้ผู้หญิงอาจจะหาเลี้ยงสามีได้ก็ได้ บางคนก็สามีก็กลายเป็นพ่อบ้านก็มี แต่แล้วเราก็ยังหาความสุขที่มันนิ่งๆเลยไม่เจอ ยิ่งเรามีทรัพย์ขึ้นมา คิดว่ามีเงินแล้วก็จะมีความสุข แต่มีเงินมีทองนะมันก็อยู่ที่ธนาคาร มันนิ่งๆอยู่ก็มีความสุขนะ แต่ถ้าเราใช้ไปทุกวันเงินทองก็จะหมดไปทุกวัน เราก็จะเกิดความทุกข์แล้วว่าเงินที่มีอยู่นี่ มันหมดไป ทุกวันทุกวัน ก็ต้องพยายามทำให้มันเพิ่มขึ้นอีก ทำเพิ่มขึ้นมาก็ต้องลงทุน ต้องแสวงหาที่ลงทุนขึ้นมา การลงทุนนั่นก็มีความเสี่ยง ถ้าได้ขึ้นมาก็มีความสุข ถ้าไม่ได้ก็เกิดความทุกข์ขึ้นอีก เห็นไหมว่ามันที่เกิดขึ้นมาเรายังไม่ พบกับความสุขที่มันนิ่งๆ และไม่มีความทุกข์เลย ยิ่งมีเงินมีทองคนสมัยก่อนก็ไปฝังเอาไว้อีก ใส่ไหไว้ฝังดินไว้ซ่อนไว้ไม่ให้ใครรู้ ตายไปก็ไปเป็นงูใหญ่ไปเป็นเจ้าที่ ไปเป็นจิ้งจกตุ๊กแกไปเป็นจระเข้เฝ้าทรัพย์อยู่ก็มี ไปฝังน้ำไปฝังทรัพย์เอาไว้ริมตลิ่งก็กลายเป็นจระเข้ ฝังทรัพย์เอาไว้ในบ้านไม่ให้ใครรู้ตายไปเป็นห่วงเลยจิตเป็นห่วง ก็กลายเป็น จิตวิญญาณไปเฝ้าทรัพย์เลยว่าเราคงได้ยินปู่โสมเฝ้าทรัพย์ก็เป็นความจริงเนี่ย เพราะว่าพระท่านเนี่ย บวชมานานแล้วแต่ยินดีในผ้าจีวร ตายไปยังไปเกิดเป็นเลนอยู่ในผ้าจีวรเลยเนี่ย พระสงฆ์กำลังยังจะแบ่งผ้าจีวรกัน ตัวเลนมันก็ร้องเลยร้องลั่นเลยว่ามาเอาของเขาทำไมเนี่ย พี่สาวถวายไว้เป็นจีวรอย่างสวยงาม แล้วทำไมจะมาแย่งของเขาแล้ว จิตจะเป็นบาปแล้วเนี่ย ถ้าเกิดพระท่านแบ่งจีวรกันตายไปเลนนี้ตกนรกอีก พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงเมตตาได้ยินเสียงของเลนนี่ร้องนะ ก็เลยบอกว่าเอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งแบ่งกัน รอ7 วันก่อน เลนก็เสียชีวิตไปคิดถึงความดีที่เป็นพระก็ไปเกิดในสวรรค์นะ เพราะฉะนั้นการมีทรัพย์แล้วนี่ไม่ใช่ว่า เราจะมีความสุขเลย มันจะเกิดความห่วง ความกลัวเกิดขึ้นมาอีก จะแบ่งให้คนนั้นคนนี้ก็ไม่ใช่ง่าย เรามีบ้านหลายๆหลัง จะแบ่งให้กับคนที่เรารักสักหลังหนึ่งก็ทำยากอีกนะ ไม่ใช่ง่ายหรอกเพราะว่าอะไรเพราะมีความกลัวขึ้นมาอีก กลัวคนที่เรารักจะจากเราไปอีก นี่แสดงว่าการมีทรัพย์ ยังไม่มีความสุขที่แท้จริงแต่ถ้าไม่มีก็ยังลำบากเหมือนกันนะ ถ้าไม่มีทรัพย์และความเห็นไม่ถูกต้อง ถ้าเราเจ็บไข้ได้ป่วยก็ลำบากอีก นะทุกวันนี้เราเห็นไหมเราไปโรงพยาบาล ก็30 บาทรักษาทุกโรคก็ได้ความเมตตาเหมือนกัน แต่ว่าคุณพยาบาลคุณหมอนี่ไม่ใช่ง่ายๆงานหนัก งานมากคนเยอะ ที่ทำงานก็ไม่ใช่ที่ที่จะ สะดวกสบาย เมื่อคนมากๆอารมณ์มันก็มาก คุณหมอคุณพยาบาลก็ จะรักษาจิตยังไงอะลำบากเหมือนกัน ถ้าไม่ได้ภาวนาด้วยวันวันหนึ่งก็เหมือนกับ ใช้พลังจิตไปมาก เพราะฉะนั้นการพูดการจาจะพูดแบบ อ่อนหวานก็คงยากลำบาก นะเพราะคนเจอคน หลายประเภทที่ไปรักษา แม้คนที่ป่วยก็ดีก็กำลังทุกข์อยู่ไปเจอโรงพยาบาล อีกเจออารมณ์ที่ไม่ดีอีกก็เป็นทุกข์อีกคุณหมอคุณพยาบาลเจอคนไข้ที่ ไม่เข้าท่าเข้าทางก็วุ่นวายอีก เพราะฉะนั้นการที่มีเงินมีทองก็ช่วยได้อีกระดับหนึ่งนะ ความทุกข์ก็น้อยลง ลงมา จากความเจ็บป่วย ก็พอมีปัจจัยที่จะรักษาได้เพราะฉะนั้นไม่มีก็ยิ่งทุกข์เมื่อมีแล้วคิดว่าจะ มีความสุขก็ยังไม่ได้สุขที่แท้จริงก็ยังมีความห่วงความกังวล พ่อแม่ที่มีมากจะจากไปก็ต้องมอบให้กับลูกละ ต้องมอบให้คนที่รักก็คือลูก ถ้าลูกรับมาแล้ว รู้อยู่ว่าลูกรักษาสมบัติไม่ได้ก็จะเป็นทุกข์อีกเหมือนกันน่ะ เห็นไหมว่าความทุกข์นี่มันยังไม่จบตั้งแต่เกิด จนถึงเราจะตาย เพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าเราจะมีความสุขสักทีหนึ่ง ถ้าตรงไหนแล้วจะมีความสุข ความสุขที่รู้สึกที่มีขึ้นมา เกิดขึ้นตั้งอยู่ก็ดับไปอีก ทรัพย์สมบัติความสุขเงินทองอยู่ธนาคารอยู่ที่แบงก์ต่างๆไม่มีพลังส่งความสุขมาให้เราเพราะเป็นวัตถุ บางทีพระเถระผู้ใหญ่พูดน่าฟังมากว่าคนเรานี่ถ้าใกล้จะเสียชีวิต มีเงินทองแก้วแหวนเงินทองห้อมล้อมตัวเราหมดเลยนะ ในห้องนั้นมีแต่ทรัพย์สมบัติ เต็มหมด แล้วเรากำลังจะตาย กับ คน ที่มีจิตใจงามที่มีความรักเราห้อมล้อมเราเต็มไปเลย นะอันไหนจะมีความสุขมากกว่ากันเนี่ย นะ มีจิตใจที่รักที่มี เมตตาต่อเรา เราจะจากไปเขาก็ไม่อยากให้จากแต่เราจะจากไปจริงๆเขาขอให้เราไปดีๆตัวนี้พลังจิตที่ออกมาจากจิตใจของมนุษย์เนี่ยมีคุณค่ามากกว่า ทรัพย์สินเงินทองนั้นช่วยอะไรเราไม่ได้ละ ยิ่งเราจะคิดถึงทรัพย์สินเงินทองก็ยิ่งจะเป็นความห่วงอีก เพราะฉะนั้นความดีที่ทำเนี่ยสำคัญ เมื่อเรามีวัตถุสิ่งของ เราก็เสียสละบ้างอย่างวันนี้เราก็ทำบุญ ถวายทานใส่บาตรใจก็สบาย ก็เรียกว่าเป็นทรัพย์ อริยทรัพย์ที่อยู่ในใจ แล้วสมาทานศีลก็เป็นอริยทรัพย์ การฟังธรรมนี้ก็เป็นทรัพย์อริยทรัพย์อันประเสริฐ นั่งสมาธิภาวนา สวดสรรเสริญพุทธคุณธรรมคุณก็เป็นทรัพย์อันประเสริฐทั้งนั้นเลย อันนี้เรียกว่าเป็น จิตนิยม สมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นจิตนิยม เห็นความสำคัญของจิตมากกว่า ความสำคัญของวัตถุจึงมีผู้ที่ออกบวชปฏิบัติ พระพุทธเจ้าก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ โดยพระองค์เองมีพระสาวก สำเร็จเป็นพระอรหันต์มากมาย จนถึงยุคปัจจุบันนี้ แถบเอเชียของเราเนี่ยนะ ก็เรียกว่ามีชาวพุทธมากเป็นหลักของชาวพุทธในโลกนี้ ก็เห็นความสำคัญของจิตใจ เห็นแม้โรคภัยไข้เจ็บแม้จะเบียดเบียนมาโรคโควิด -19 แต่จิตใจของชาวพุทธในเมืองไทยเสียสละ ช่วยกัน คนละเล็กคนละน้อยช่วยกัน ก็พยุงขึ้นมาได้ คนไม่มีก็อยู่ได้ เมื่อคนไม่มีอยู่ได้ก็ไม่ไปเป็นโจรเป็นขโมยปล้นชิงทรัพย์อะไร ถ้าเราไม่ช่วยกันแหละคนจนอยู่ไม่ได้คนรวยก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันนะ นี่เกิดจากความเสียสละ ความเสียสละนั่นแหละมันจะเป็นความสุขของจิตใจที่แท้จริง จนถึงการนั่งสมาธิภาวนาถ้าเราทำได้แล้วเกิดปิติ มือหายไปเท้าหายไป เราจะเกิดความสุขขึ้นมานะความสุขอีกชนิดหนึ่งแหละ เป็นความสุขใจ ที่เราได้รับ ปิติยิ่งเราคิดถึงพระพุทธเจ้า น้อมระลึกไปถึงพระพุทธเจ้าที่พระองค์มีความเสียสละ เกิดตายเกิดตายนับไม่ถ้วนเพื่อเราเนี่ย มีไหม ในโลกพ่อแม่ก็เกิดตายเพื่อเรานะ ก็ได้ทรัพย์สมบัติ ที่มอบให้แต่พระองค์ เกิดตายเกิดตายเพื่อที่จะมาสอน ทางพ้นทุกข์จากเรา พ่อแม่ช่วยเราแต่เรายังเวียนว่ายตายเกิดอยู่นะ แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย บอกทางแห่งความพ้นทุกข์แก่เรา เรารู้ธรรมเราเห็นธรรมเรามารู้ธรรมเนี่ย ก็ด้วยพระองค์นั้นน่ะ ถ้าพระองค์ไม่มา สร้างบารมีก็ไม่มีใครมาสอนไม่มีธรรมะ พวกเราไม่รู้หรอกเขาบอกว่าพวกเรามันอยู่ในป่า แต่ไม่ได้ขวากหนาม เดินไปตรงไหนก็ได้รับความทุกข์ทรมาน จนตายตายแล้วเกิดใหม่ก็อยู่ในนั้นนะ อยู่ในวัฏฏะสงสารนี่แหละ ถ้าลงทะเลก็ไปเจอฉลามบ้างเจอจระเข้บ้าง เจองูพิษก็ตายอยู่ดี ไม่รอด เพราะไม่รู้จัก เห็นความสุขก็ยึดจับเอาจริงๆจังๆในที่สุดก็เกิดความทุกข์ หลวงพ่อชาก็ยกเปรียบเทียบว่า ความสุขนั้นเหมือนกับหางของงู นะเราจับแล้วก็นึกว่าไม่อันตราย แต่แล้วงูก็ แว้งมากัดเราอีกนะความทุกข์มาเกิดขึ้นอีกแล้ว ก็จะโดนพิษของงูก็ตายอีก ความสุขที่เราจับแน่นด้วยอุปทานไม่วาง เราก็จะเจอความทุกข์อีก ความหวาดระแวงความกลัวเกิดขึ้นอีก เพราะฉะนั้นต้องหาทาง ปฏิบัติตามพระพุทธเจ้า เรามาระลึกถึงคุณของท่านอันยิ่งใหญ่ ถ้าพระองค์ไม่มาเสียสละพวกเราเป็นยังไงไม่รู้เรื่อง นี่ พระมหากรุณาธิคุณของพระองค์นั้นกว้างใหญ่ไพศาลหาที่สุดหาที่ประมาณไม่ได้จริงๆเราระลึกแล้วซาบซึ้งในใจเนี่ย เราจะอรหังสัมมาก็ซาบซึ้งสวากขาโตสุปฏิปันโน นะโมตัสสะภะคะวะโตเราก็ซาบซึ้งอิ่มใจ อันนี้ความสุขอันเกิดจากสมาธิ เกิดขึ้นมาละ ความสุขเกิดจากสมาธินี่จะพัฒนานะขึ้นไปสู่ ปัญญาที่จะรู้ถึงอนิจจังทุกขังอนัตตาอีกครั้งหนึ่งอันนั้นน่ะ เราจะเจอจิตใจที่ว่างที่บริสุทธิ์ หนทางนี้เป็นหนทางอันเอก หนทางเดียวที่จะพ้นจาก ความทุกข์ พบกับความสุขที่แท้จริง ในระหว่างที่พระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสรู้แล้ว ตั้งแต่ว่าขึ้น15ค่ำเดือน6มาเนี่ย ถึง วันนี้พระพุทธองค์ในสมัยพุทธกาลก็เสวยวิมุตติสุขอยู่49 วันในสถานที่ต่างๆกัน อันความสุขอันเกิดจากจิตพระองค์ที่บริสุทธิ์ผ่องใส นะไม่มีความสุขใดที่จะเทียมได้ละ พระองค์ก็ดำริที่จะสอน คนให้พ้นจากความทุกข์นั่นแหละเริ่มต้นตั้งแต่วัน อาสาฬหบูชา เพราะฉะนั้นพวกเรา พูดถึงว่าเป็นชาวพุทธมีบุญอย่างมาก ที่มี พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราเป็น ศาสดาของเรา เรามีบุญนะ เราจะเกิดมา ถึงแม้ว่าจะมีทรัพย์น้อยทรัพย์มากก็ตามนะถ้าเราไม่มีพระพุทธเจ้าเนี่ย ในใจของเราเนี่ยบุญน้อย มันเป็นของข้างนอกทรัพย์เนี่ย มีใครเอาไปได้ไหมไม่มีเป็นสมมติขึ้นมา ว่ามี แต่ก็บางคนมีมากก็ใช้ไม่หมดแล้วก็เอาไว้ในโลกนี้อีกแหละ ก็ไปไม่ได้บางคนฉลาดก็เปลี่ยนทรัพย์นั้นเป็นอริยทรัพย์อีก มาถือศีลภาวนา บางคนนั้นก็เห็นว่าเวลาที่เหลืออยู่จากการทำงาน อายุ50กว่าแล้ว54 57แล้ว เราก็ early retire ออกไปดีกว่าจะได้ มีทรัพย์ภายในเกิดขึ้นมา คือทานศีลภาวนานะทรัพย์ภายนอกก็พอสมควรแล้ว ก็แสวงหาทรัพย์ภายใน อันนี้ก็เรียกคนที่ต้องมีปัญญาถ้าไม่มีปัญญาก็หลงแสวงหาทรัพย์ข้างนอกไปเรื่อยๆ จนหมดโอกาสหมดเวลาไม่มีเวลาภาวนา เกิดความเครียดก็เกิดโรคภัยไข้เจ็บเพราะฉะนั้นความสุขที่แท้จริงนั่น อยู่ที่การสร้างความดีคือทานศีลและก็ภาวนาก็ขอให้ตั้งใจทุกๆท่านเจริญพร